สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับ การผลการออกสลากนะครับนะแนวทางนะครับ แนวทางย้อนหลังนะครับว่าสูตรไหนเข้าบ้างนะครับ สูตรไหนไม่เข้านะครับสำหรับเลขตารางนะครับผมนะก็เป็นเป็นแนวทางกว้างๆเลยเลขตารางนะครับก็เข้าไปที่ เลขตารางเราให้ไปที่หกตัวนะครับนะก็จะเป็นสอง สาม สี่นะครับเจ็ด แปด เก้านะครับเข้าที่เก้า สี่ สี่ เก้านะครับบนนะครับนะในส่วนก็ นะครับตัวย้อนหลังนะครับตัวย้อนหลังงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นสี่ศูนย์ห้านะครับนะ อันนี้นะครับ นี้ตัว ตัววันที่สิบหนึ่งสิงหานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบหกสิงหานะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ในส่วนของเลขดับ นะครับเลขดับบนทุกหลักนะครับซึ่งผมจะให้ในส่วนของการดับสองตัว นะครับสองตัวบนนะครับนะก็ลดตำแหน่งลงมานะครับเพราะว่าการหลุดมันเยอะผมก็เลยไม่เอาเป็นสามตัวนะครับขอย้ำเป็นสองตัวบนนะครับนะ ก็ ดับอยู่นะครับนะ จริงๆถ้าเราเอาห้านะครับก็คือหลุดนะครับนะก็คือดับอยู่นะครับนะ ดับอยู่นะครับเป็นเก้าสี่นะครับงวดที่ ที่จะถึงก็จะเป็นหนึ่งดับนะครับโอเคอันนี้ถือว่า น่าจะ มีความเป็นไปได้ คือน่าจะดับอยู่นะครับ ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับผมนะในส่วนของเอ่อ ดับ มันจะเป็นตัวนี้ครับผมนะแนวทาง แนวทางสามตัวบนนะครับนะ แนวทางสามตัวบนนะครับก็ ตัดให้ผิดนะครับนะ นะครับแนวทางสามตัวบนนะครับผมให้เน้นไปที่ เลขหนึ่งนะครับกับเลขสามนะครับเลขหนึ่งกับเลขสามนะครับก็ เน้นจริงๆก็จะเป็นศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สามนะครับ <laughs> ออกเก้าสี่นะครับนะ นะครับนี่ สามตัวบนนะครับนะเราให้เลขสี่ดับนะครับนะเราให้เลขสี่ดับตัดเลขห้าออกนะครับให้เป็นดับเพิ่มนะครับก็เน้นไปที่เลขสามกับเลขหกล่างนะครับเลขสามกับเลขหกล่างแล้วก็หลักสิบนะครับให้เน้นตัดเลขห้าออกให้เน้นไปที่เลขอ่าศูนย์ แปด เก้านะครับซึ่งห้าดับผมให้ห้าดับอ่าหลักหลักสิบและหลักหน่วยนะครับก็ตัดเลขห้าออกนะครับนะจริงๆแล้ว <laughs> มาที่เลขสี่นะครับเราให้เลขสี่เป็นเลขดับนะครับนะครับ ดับไม่อยู่นะครับนะเลขสี่นะครับนะ ผมก็ให้เน้นไปที่เก้าสามนะครับ ใช่ไหม อ่าเนี่ยเก้าสามนะครับศูนย์สามแปดสามนะครับนะครับไม่มาตามนัดนะครับไม่มาตามนัดนะครับเอ่อโอเคสามตัวบนแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ดับล่างทุกหลักนะครับนะก็พลาดไปนะครับดับล่างทุกหลักพลาดไปนะครับก็ อืม นะครับนี่ นะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับก็ นะครับหนึ่ง สองนะครับที่ใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงที่สุดคือหนึ่ง สองนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือหลุดนั่นแหละครับนะล่างนะหลุดนะครับนะ นะครับ เด่น จริงๆนะครับ อืมขออภัยครับผมนะขออภัยนะ นี่ครับตัวเด่นนะครับนะตัวดับนะครับดับไม่อยู่นะครับหลุดนะครับ โอเค มาเรื่อยๆอ่ามาดูชุดดับแล้วกันนะครับมาชุดมาดูชุดดับนะครับ ชุดดับสี่ชุดเราดับอยู่หมดเลยนะครับนะ ชุดแรกนะครับก็คือชุดที่หนึ่งนะครับนะชุดที่หนึ่ง อันนี้ครับชุดที่หนึ่ง อันนี้คือหนึ่งสิงหานะครับดับอยู่นะครับผมนะเก้าสี่กับหนึ่งสี่ดับอยู่ และก็มาดูชุดที่สองนะครับนี่ชุดที่สองนะครับ ชุดดับนะครับ ชุดที่สองนะครับ ดับอยู่นะครับนะ มันเป็นเก้าสี่กับหนึ่งสี่อันนี้คือไม่มีเก้าสี่แล้วก็ไม่มีหนึ่งสี่นะครับ มาดูชุดที่สามครับผม อันนี้คือชุดที่สามนะครับเป็นชุดดับนะครับก็คือชุดที่ไม่มาบนและล่างนะครับนะ มาดูนะครับ มาดูเดือนสิงหานะครับเก้าสี่กับหนึ่งสี่นะครับ อืมไม่มีนะครับไม่มีนะก็คือชุดที่ผมให้เนี่ยคือดับอยู่ นะครับ และก็มาดูชุดที่สี่นะครับชุดดับชุดที่สี่ นะครับสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับนะ อันนี้ก็ ดับอยู่นะครับหนึ่งสิงหานะครับเก้าสี่กับหนึ่งสี่ นะครับ เก้าสี่กับหนึ่งสี่ซึ่งไม่มีนะครับไม่มีนะครับก็ดับอยู่นะครับนะดับอยู่สี่ชุดก็ดับอยู่นะครับ ในส่วนของเลขปักหลักนะครับปักหลักเอ่อหน่วยบนนะครับนะ ก็ มาดูหลักร้อยนะครับนะอ่ะหลักหน่วยบนและกันนะครับนะ หลักหน่วยบนนะครับจากทั้งหมดกี่สูตรนะครับหลุด นะครับหลุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสูตรหลุดนะครับหลักหน่วยบนเราหลุดนะครับ หลักสิบบนดับอยู่ครับผมนะหลักสิบบนดับอยู่นะครับนะนี่คือหลักสิบบนนะครับ ดับอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสูตรเหมือนกันและก็ หลักเอ่อหลักร้อยนะครับผมก็หลุดนะครับหลักร้อยหลุดนะ นี่ หนึ่งสูตรนะครับหลุดนะครับนะ โอเคในส่วนของเลขปักหลักหน่วยล่างเหมือนกันนะครับ เอ่อสังเกตนะครับก็จะเป็น หลุดเหมือนกันนะครับผมนะ ทั้งหมดกี่สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสูตรนะครับหลุดนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างหลุดนะครับนะหลุด และก็มาดูในส่วนของหลักสิบนะครับดับอยู่นะครับนะ หลักสิบดับอยู่เลยนะครับนี่คือหลักสิบล่างนะดับอยู่นะครับนะมีกี่สูตรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสูตรเด่นมีแค่สามตัวเท่านั้นหนึ่ง สองและแปดนะครับหนึ่ง สองและแปดเข้าที่เลขหนึ่งนะครับนะเข้าที่เลขหนึ่งเลขเด่นเรามีสามตัวหนึ่ง สอง แปดเข้าที่เลขหนึ่งนะครับก็ก็ดับอยู่นะครับสังเกตนะครับหลักสิบบนกับ งวดนี้นะครับดับอยู่ก็จะเป็นหลักสิบบนหลักหน่วย หลักสิบล่างนะครับที่ดับอยู่นะครับ นะครับในส่วนของดับล่างทุกหลัก เลขสี่เราดับนะครับนะตรงนี้นะครับผมนะจากทั้งหมดนะครับสิบหกมีนาปีหกสองนะครับจนถึงวันที่สิบหก วันที่หนึ่งสิงหาปีหกห้านะครับนะทั้งหมดก็ เกือบจะแปดสิบงวดนะครับ อันนี้คือ หลุด นะครับหลุดสองครั้งเพิ่มจากสองเป็นสามนะครับหลุดสามครั้งจากสามเป็นสี่ครั้งนะครับนี่ นะครับที่ยังไม่หลุดเลยนะครับสูตรที่ยี่สิบแปดนะครับนะ ตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาหกสองจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับสูตรที่ยี่สิบแปดยังไม่หลุดเลยนะครับเห็นไหมห้อยท้ายคือเลขศูนย์นะครับยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะครับนะแข็ง นะครับ นะครับหลุดไปสามตัวนะครับ หมายถึงว่าหลุดนะครับผมนะโอเคในส่วนของรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ส่วนมากจะหลุดนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ